นี่ค่ะใช้เป็นทรีทเมนต์ออร์แกนิคจียูตัวนี้เลย จะหมดแล้วคือเนื้อเขาเข้มข้นมากอันนี้จะให้ดูเนื้อ เนี่ยค่ะเนื้อจะเป็นสีดำๆนี่คือเป็นผงถ่าน charcoal นะคะคือไม่ได้แต่งสีไม่ได้แต่งกลิ่นเลยค่ะอันนี้คือเป็นส่วนผสมนะคะ ปาดไปลงบน เส้นผมเราเลยค่ะ แค่นี้พอนะคะเมนออร์แกนิกตัวนี้นะคะเขาจะช่วยดูดซับสารพิษดูดซับมลพิษอะที่เราเจอในอากาศอะช่วยดูดซับได้ด้วยเพราะว่าเขามีส่วนผสมมาจากผงถ่าน charcoal นะแล้วก็ช่วยใครที่แบบว่าชอบหนีบผมบ่อยๆนะคะทำสียืดดัดกัดย้อมแล้วผมเสียผมแห้งกรอบผมไม่มีน้ำหนักผมฟูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจะช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ คือตอนนี้คือผมกุ๊กไก่มันนุ่มมากสัมผัสได้แบบมันนุ่มมาก
สำหรับใครที่เบื่อปัญหาใช้ทรีทเมนต์แล้วเนี่ยผมลีบผมแบนนะคะ หรือว่าหนังศีรษะมันนะคะ ไม่มีปัญหานั้นแน่นอนค่ะ หลังใช้นะคะ ผมจะดูมี volume มาก ดูมีสปริงมากเลยค่ะ จะเป็นทรีทเมนต์ที่เข้มข้นมากๆนะคะ จะเห็นผลทันทีหลังใช้เลยค่ะ